วันนี้จะมาตกปลานะครับ มาตกปลากัน ว่างๆกันอยู่ พากันมาตกปลานะครับ มีกับแก้มเออมีที่ถอนด้วย ที่เป๊กด้วย นี่นะครับเหยื่อ จะเป็นลำ ผสมขนมปัง แล้วก็ข้าวข้าวเจ้านะครับ
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
นี่ครับเหยื่อ ถ้าปั้นก็จะปั้นอย่างนี้ครับ ให้มันกลมๆ เล็กๆ ส่วนปลาที่ได้ ก็จะเป็นปลาเล็ก นี่ครับมีปลาหมอ ปลาตะเพียน ตะเพียนหางแดง
นี่นี่มาถ่ายทางนี้ทางนี้
อืม
ถ่ายทางนี้
ตัวเล็กๆนะครับ เอามาย่าง ไม่เห็นทุ่น